ฮ่าฮ่าฮ่าครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ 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 Channel กลับมากับนายสตีฟคนเดิมอีกแล้วนะครับผมตอนนี้เราไม่ได้เอาสตีฟไม่ได้มาไม่ได้อยู่ในซีรีส์สตีฟต้องรอดนะครับผมแต่เป็นมินิเกมที่มีชื่อว่า Murder โอเค เรามาเริ่มกันแล้วนะครับผม เออมีมันจะมีคนประมาณสิบห้าคนนะครับผมเออหนึ่งคนเป็น murder แล้วก็หนึ่งคนเป็นนักสืบอะไรประมาณนี้เนาะเอออ่า นี่แหละครับผมผมจะแสดงให้ดูว่าคนที่โหดที่แท้จริงเขาเป็นยังไง อืมอย่างผม กูไม่ได้ทำวะไอ้เหี้ยแม่ง skin กูจำง่ายด้วยสิเออ เออก็เก็บทองไปนะครับผมเก็บครบสิบทองก็สามารถเป็นคนที่จะ มาทำลาย แหละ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  อะไร ไอ้เหี้ย มึงอย่า ใช่ได้เอาไอ้เหี้ยแม่งสตีมันกู มึงอย่ามึงจะไปไหนรอดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยสตีมันเล่นรอดเข่าไปแน่นอน นี่เหี้ยแม่ง สตีฟมันปีธนูอะครับผม ได้ได้มันมีสตีฟสองตัวมึงอย่าหลงส้นแล้วกันไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย แม่งมันก็สตีฟอีกคนหนึ่งมีธนูอะครับผม ไอ้เหี้ยเขาแกล้งเก็บไปเผื่อแม่งมันหลุดมัน มัน มึงจะไม่ต้องแอบน้องไม่ต้องแอบพี่เจอ ไอ้เหี้ย ผมไม่กล้าเข้าไปในท่อเลยโอ้ย อีกเหลืออีกแปดผู้เล่นนะครับผมมาเปิดเกมแรกกูก็ได้เป็น murder เลยเหรอ บอกเลย ค่านี้เจสันวอฮี โอ้ยเหี้ยกูตกใจมึงเหรอ แท้ ไม่ได้แดกพี่ลงน้อง เอาไอ้เหี้ยแม่งทุกคนสงสัยทุกคนน่าจะรู้หมดแล้วนะครับผม ว่า กูเป็นกลายไอ้เหี้ยกูเป็นนักศึกษา แม่งไม่โดนว่ะ อูตุ้ยไอ้เหี้ยวิ่ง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  แม่ง เกือบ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  อย่าขอโทษที่ทำ ผิดไปโอ้ยเหี้ยโอ้ยก็ประมาณนี้นะครับผมการเป็น <laughs> เด้อไอ้เหี้ย โอ้ยอ้าวสตีฟหรือ skin ไม่โหลดสตีฟทั้งสามเลยเหรอ อ๋อนี่สองตัวนี้คือตัวเดียวกันนะครับผมส่วนนี้นะครับผม สตีฟผมเอง โอเคเอาใหม่เอาใหม่นะครับ ผมก็หมดโอกาสเป็น murder แล้วมั้งครับผมเพราะว่าตาก่อนผมได้เป็น โอเค ถ้าถ้าเราเป็นคนธรรมดาก็ มินิเกมนี้ใครก็น่าจะรู้กฎแหละเออเห็นไหมเห็นไหมกูเป็น innocent แล้วเออ ก็ประชาชนคนธรรมดานะครับผมที่จะมาจับตัวฆาตกร บอกเลยฉันคือฮีโร่อ้าไอ้เขียวไอ้ creeper ไอ้เวนแม่งมันสายแสงแล้วไอ้เหี้ยยิงมาเลยยิงมาเลยเอาสวยแล้วกูสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ววิ่ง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  what โอ้ย ครับผมเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ แม่งมัน ไม่ได้ตั้งหลักเชี่ยอะไรเลยเอ้ย โอเค โอกาสโอกาสผมเป็น murder หนึ่งจุดเก้า นะครับส่วนโอกาสเป็นประมาณว่าคุณนักสืบก็เยอะอยู่เออ ไม่ใช่ครึ่งต่อครึ่งไอ้เหี้ยแต่เป็นเลยครึ่งเลย มา ฉันรู้นะว่าใครเป็น ไอ้เหี้ยผมว่า ผมว่าตัวนี้ว่ะ มึงใช่ไหม อ๋อเขาเป็นนักสืบอะครับผม อืมใครเป็นฆาตกรก็ ไอ้เหี้ยตัวไหนมันแอบดีๆแหละเออมันจะ เรากระซวกเอ้ามึงทำควยอะไร ไอ้เหี้ยอ๋อแมปแบบนี้อ๋อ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  อืมอืมอืม โอเค นั่นไงแม่งฉายแสงแล้ว นี่หน้าผีเมื่อกี้หรือเปล่าวะครับผม ผมก็ว่ามันน่าจะใช่แหละ เมยเหี้ย กูสงสัยทุกตัวขนาดเออตัวนี้ไม่ใช่รอดไปแล้วก็ ตัวสีชมพูเออ ตัวนี้ก็ไม่ใช่อ้านี่ไงเจอศพ ศพแรกผ่านไปโอ้ยไอ้เหี้ยทำไมมึงยิงกันบ่อยจังวะ ไอ้เหี้ย มึงรีบเหรอ ตัวนี้ไม่ใช่เนาะสีเขียวก็น่าจะไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนั่นไง นั่นไง เดี๋ยวนะ ขอระบบเก็บเหรียญแป๊บนึงอย่าเพิ่งฆ่ากันสิ นายไม่ใช่ตัวพวกนี้ไอ้เหี้ยแล้วตัวไหนวะ เออว่ะแม่ง โอ้ เดี๋ยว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  โอ้โหดีเล็กเออเซฟตายไปแล้วไอ้เหี้ยตัวสีชมพูมัน กูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนะครับผมตอนนี้ นั่นไง ไอ้เหี้ยตัวไหนวะ เก็บป้าบ ตัวเมื่อกี้ อ่าจริงด้วย ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลกูอยู่นี่ไอ้เวน ฮัลโหล ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 ถ้าถ้าเราเป็นเซฟนี่เรามีโอกาสอ่าเรารีลูกธนูใหม่ได้นะครับผม เฮ้ยไอ้เหี้ยกูเสียวอ่ะแม่งโคตรลุ้นเลย เหี้ยแม่งมันเก่งยังวะ ไอ้เวนตะไลเดี๋ยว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 ขอที่โล่งโล่งที่โล่งๆก่อนนะครับผม ไอ้เหี้ยมึงออกมามึงออกมามันต้องตามล่าตัวผมแน่นอนเลย ไม่ใช่มึงเหรอ มึงดิ ต้องเป็นมึง เอ๊ะ กูมีธนูนะ แม่ บอกเบอร์ครับผม ฉันคือฮีโร่ แชร์แด I am I kill murder I kill murder ฉันเป็นฮีโร่ แชร์แดแชร์แดแชร์แดแชร์ โอเค อีกสักเกมหนึ่งแล้วกันนะ โอเคครับผมอืม หลังจากบอกแล้วตาก่อนเรามันเทพอยู่แล้วน้องเราเทพอยู่แล้วเออ innocent ตามระเบียบนะครับผม อืมก็เก็บทองไปก่อนเนาะ เออเก็บเหรียญอ่ะเออ อืมอืมไม่ใช่มึง ตัวนี้ก็ไม่ใช่หรือเปล่ากูไม่รู้ โอ้ยเฮียสตีฟเสื้อเหลืองว่ะ สองตัว เออเดี๋ยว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  skin กูนี่เตะตากว่าเพื่อนเลยอ๋อ ตัวไหนเอ่ย แม่ง มึงจุ้มกันอยู่เลย <laughs> ไอ้เหี้ยมึงจุ้มกันอยู่เลย เนยถ้ากูเป็น murder กูจะสั่วคอแม่งไอ้ผีทำไมวิ่งตามเพื่อนวะครับผม อืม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  ไม่ต้องมาแย่งกูเลย โอ้โห ราชาโต๊ะกลมมึงไงพวกนายไอ้เวนแม่งทำอย่างกับหนังยุคคาวบอย ไอ้ <laughs> เหี้ย อัศวินโต๊ะกลม อ่าโอเคเดินต่อไป อ่ะโอเค โอเคโอเค อ๋อ เหรียญทอง กูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นแหละเออเอาจริงๆตอนเนี้ย เออเออฮะ โอ้โหศพเต็มเลยนะครับผม ผมไม่ไว้ใจใครทั้งนั้น หือ มึงหรือเปล่าวะ ดูท่าจะใช่ ตัวไหนวะครับผมเดี๋ยวเราต้องเกาะกลุ่มกันเข้าไว้เนาะ เกาะกลุ่มเข้าไว้เออมันต้องอย่างนี้ ไอ้เหลืองนั้นไอ้เหลืองนั้นน่าแปลกตาสุดเลย แม่ง อีกสิบคนนะครับผม มึงเล็งมึงเล็งควยอะไรเวน กูก็มีเนี่ยธนูนี่ หัวฟ้าเปล่าวะ แล้วเมื่อไหร่มันจะลั่นวะครับผม เดี๋ยวเรารอเรารอเรารอเสียง แชะนะครับผม อ่าไอ้เหี้ยเขารวมกันอยู่ไอ้เหี้ยแยกกันเราอยู่ กินจะจะจะไอ้ ลิ้นก็พันอ้าไอ้ติ๊บอุ้ยอีกไม่เหี้ยมึงจำดีนะเว้ยถ้ามันใช่ไอ้ติ๊บชัวร์ เมื่อกี้แม่งเดี๋ยวกูไปตามล่าไอ้ติ๊บหน้าไง กูต้องไปล่าไอ้ติ๊บนะครับผม ไอ้เหี้ยแม่งก๊อปปี้โชว์ไงวะ มึงใช่ไหมโอ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกลับไปหาเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยทำไมเพื่อนกูเออ แยกกันเราอยู่ รวมกันเราอยู่แยกกันเราตายเฮ้ยเหี้ยมึงจะไปแยกกันเราอยู่เหี้ยอะไรวะ ฮะเอ๋ มีธนูมีธนู ยกเว้นไอ้ตีฟแล้วก็อ๋อไอ้ตีฟชัวร์ครับผม แท้แด้โอ้ จุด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 แท้แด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 ้เอวเอวโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งอะไรจะเทพขนาดนี้อะเนาะ อืมก็ไม่อยากจะโม้อะครับผมก็ไม่อยากจะโม้อะครับผม ผมบอกแล้วว่าเหี้ยผมสันนิษฐานไว้ไม่ผิดหรอก อีชิบหาย อีกสักเกมหนึ่งอืมอีกสักเกมท้ายไอ้เหี้ยโอกาสเป็นโอกาสเป็น murder ผมสูงมากเลยจังหวะนี้ เฮ้ยโอกาสเป็นนักสืบอะเออ อืม อืมอืม โอเค อ๋อฮะอ๋อฮะผมว่าผมน่าจะเป็นนักสืบหรือเปล่า ผมหรือว่าไม่ใช่เออ innocent นะครับผมไอเวงเอ้ย โอเคนั่นไง แม่งทำไมมันฉายแสงเร็วจังวะ ไอ้เหี้ย อืม เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ดัมปี้มึงหรือเปล่าโอ้ยเหี้ยสตีฟเสื้อเหลืองเยอะมากเลย แล้ว เก็บเหรียญยาวๆไปครับยาวไปจังหวะนี้ อือฮึ อือฮึ อืม แม่งอยู่ไหนกันหมดวะอ่าไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่เก็บเหรียญมึงยืนอยู่เฉยๆทำควยอะไร กูไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นนะครับผมนอกจากตัวเองไอ้เหี้ยตัวเองกูยังไม่ไว้ใจตัวเองเลย อ้าวไอ้ดำมึงแอบทำไมเมื่อกี้ มึงจอบเหรอไอ้เพื่อนเหรอ อะไอ้เหี้ย เก็บนะครับผม เก็บนะครับผม อ๋อมึงมาแย่งกูทำไม ไอ้เหี้ยมึงเสแสร้งหรือเปล่าโอ้ยไอ้ดำมันวิ่งโอ้ยกูนึกกูสงสัยมึงเลยอ้าว เอาละครับผม เออไอ้เหี้ยผมว่าจะเล่นเกมคลิปมันจะยาวไปคลิปนี้ก็เป็นคลิป สั้นๆนะเนาะใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยครับผมเจเจเจแชร์แล้วนะครับกลับแล้วกลับมาอีกครั้งกับไอ้ตีฟคืนนี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ